มา
ค่ะสวัสดีค่ะ มาพบกับน้องไอด้านะคะช่องพังทองเงินช้างไทยนะคะ
เอามา
วันนี้จะพาน้องไอด้านะคะ มาเดินเล่นนะคะ
มามา
กับบรรยากาศตอนเย็นนะคะ
มานี่มา
ชิวๆนะคะ อากาศเย็นสบายนะคะ
นี่ด้วย
พาไปเดินเล่นนะคะ
พาไปเต้นพาไปเต้น
<laughs> พาไปเต้นบ่ มีงานอะไรพาน้องไปเต้น
มา มา มา
นี่นะคะ บรรยากาศชิวๆนะคะ เย็นสบายนะคะ ตอนเย็นนะคะ น้องมาเดินเล่นนะคะพ่อพ่อควานไม่เอาห่วงฮูลิฮูปให้น้องเล่นด้วย จะได้ออกกำลังกาย
นั่งลงเลยนั่งลง
นั่งลง นั่งลงทำไม
นั่งลงก่อนเร็วนั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลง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  นั่งลงก่อนเร็วนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่ง นั่งเร็ว นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง
มาทบทวน
นั่งลง
<laughs> มาทบทวน มาทบทวนการแสดง
เสร็จแล้วยกบดสูง บดสูง สูง ยกไปไปหัว เออซ้ายหัวยกขาซ้ายยิชยิชยิช
เต้นออกกำลังกาย
ยิช ซ้ายซ้ายด้วยไหนซ้ายอยู่ฝั่งไหนซ้ายเลย
ไหนซ้ายฝั่งไหนซ้ายฝั่งไหน
ซ้ายเลยซ้ายซ้ายซ้ายเลยซ้าย
เต้นออกกำลังกายนะคะ
ซ้ายเลย
น้องไอด้า
ซ้ายเลย ไปมือซ้ายเลยซ้าย ซ้ายเลย ซ้ายมือซ้ายเลยซ้ายซ้ายเลยซ้ายเออสับขาเออ ขวาขวาเลยขวาขวา ขวาเลยขวาขวาเลยขวาขวาเออขวา ขวาเออเออเป็นไรเนาะเป็นไรเนาะ มามา ไปไหนไปไหน
พาเขาเดินไปทางนู้นนะ ช่วงนี้หญ้าก็จะไม่มีนะคะ แห้งหมดแล้ว <laughs> หญ้าที่เคยดินนะคะ
เดี๋ยวจะให้ละมามา
เป็นแต่นี้ไม่แห้งหมดแล้วนะคะ
มามา
ไม่มีฝนนะคะ หญ้าก็จะแห้งนะคะ
มามา
น้องจะเล่น
ไปเลยมา
นู่นไปแล้วนะคะ ไปแล้วกับพ่อควาน พาพ่อควานไปไหนเนาะ
มา มา ไปไหน
เลยเลยพี่ต่อดีเลย ให้น้องมัน
มาเลยมาเลย
เดินเล่นนะคะ เล่มกินหญ้า
มามา
นู่นเข้าไปแล้ว
มั่วครับมั่ว
เขามัวมัวแล้วไปหาแมวแมวมอสแล้ว <laughs> ไปหา
อันนี้นี่ มาแล้วมามา มา มา มา
นี่นะ
ไปกินของเขา
คะอย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ ช่องพังทองเงินช้างไทยกับน้องไอด้านะคะ
มามา
น้องจะอยู่ช่องพังทองเงินช้างไทยนะคะน้องไอด้านะคะ
มา
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แม่แม่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ
เออเยอะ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 
นี่นี่นี่จะกินของเขาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไป เอาไป เช็คแฮนด์มาหมด
ชิคเก้นไหมมะ
ลุกเลย อ้าไปลุกเลยมามา
ตก
หิวหิวหิวต้นไม้
อยากกินแล้ว
อีไปกินของเขา
เฮ้ยเดี๋ยวเขาว่าเอา
กินของ
<laughs> ขโมยแล้วขโมยกินแล้ว
เออ เอาเนี่ยโอ้
ต้นไทร
แรงเยอะเลยครับ ถึงว่า โอ้
แมลงวันใหญ่
แมลงครับแมลงตัวใหญ่มากเลย
เคเคเค ดา
ปะปะ เออ
ดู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 น้องนะคะ
นี่ครับแมลงกัดครับแมลงกัดดิ้นถึงว่าดิ้นนี่ครับแมลงตัวใหญ่เลย ดูดิเต็มเลย
กินเลยนี่ละ ตาปะ
มามานะ
ตะเกียของเน่าละ
แมลงตัวใหญ่ถึงว่าดิ้นมามา มามา ฮะ ถึงว่าดิ้นแมลงตัวใหญ่
บรรยากาศตอนเย็นนะคะวันนี้บรรยากาศตอนเย็นนะคะ
มามา
ศูนย์คนเรานะคะนี่นะคะพิพิธภัณฑ์อียิปต์นะคะจะสวยงามมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวไปเช็คแฮนด์ก่อน
ตอนเย็นๆนะคะ จะสวยงามมากเลยนะคะ
เอาไป
นี่แมวมด <laughs> ช้างแมวมด ชิคเก้น
มาดูแมวมดแมวมด
ตกใจแมวมดอีก ตอนเย็นๆนะคะ อากาศ เย็นสบายนะคะ <laughs> คุณยาย อยู่คุณยายอยู่ ที่พักคนเดียว
ดูดูแมวมด
ไหน
เยอะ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 
ไหน <laughs> หักเลยเนี่ย
ไปหาแมวมดเขาผมด้วย
พี่หักแมวมดก็
บนบน
<laughs>
ไม่ต้องเลยบนบนจับจับงูเลยบน
ทักทายทักทาย ทักทายแมวมด เออหักเลยหักเลยหักเลยหักงาเขาสิล่ะ <laughs>
เออสุดยอดเลยสุดยอด
สุดยอดเลยเนาะ
สุดยอดเลย
บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ
ไปไปหาก๊อก
หมู่บ้านช้างหาก๊อกเขาเด้อ
มา
ตอนเย็นนะคะ ของหมู่บ้านช้างนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ
มา
ศูนย์คดนะคะ พระอาทิตย์ตกดินแล้ว
มา
ไม่ได้เลาะไปไหนไกลนะคะ วนไปสามรอบสามรอบกับแมวมอส
ทำพิธีทำพิธี
สามรอบกับแมวมอสวันนี้เอาไงด้านะคะสามรอบกับแมวมอสนะคะ รอบหนึ่งแล้ว
ต้นไม้ ชอบชอบชอบต้นไม้อ่ะ
นี่ขโมยกินต้นไม้เขาอีกแล้ว
ไปกินต้นไม้เขาเดี๋ยวก่อน
หักเลยหนู
ปะปะ มาไปกินต้นไม้ก่อนมา มา มา มานี่เลย มานี่ไปไหน จะไปไหน มา
เอ้ยอยากจะกินหญ้า
เออ เออ โมโหโมโห
นู่นนะคะพระอาทิตย์กำลังตกดินนะคะสวยมากๆเลยนะคะ
มามา
สวยมากสวยงามมากเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้กับช่องพังทองเงินช้างไทยและน้องไอด้าด้วยนะคะ น้องจะอยู่กับช่องคุณป้านะคะช่องพังทองเงินช้างไทยนะคะ
ถึงคุณป้าแล้วดูดูรีบเลย
อยากไปหาคุณป้าแล้วนะคะ <laughs> คิดถึงคุณป้าแล้วนะคะห่างกันไม่ได้เลยกับคุณป้านะคะ
เออ เออมามา
ขนาดไปแสดงกลับมานะคะพ่อควานนะคะ
นี่เลย ไปเลยครับเล่นเชือกเลยมามา
พาพ่อควานวิ่งเลยนะคะไปแสดงกลับมานะคะคิดถึงคุณป้านะคะ
มา
รีบเลยนะคะ
โอ้ มีแมว
โอ
กลัวแมวกลัวแม้วมา
ย แมว นู่นนะคะ โอ้นะคะคุณป้าร้องนะคะดูน้องนะคะ
มามา เยอะ
โอ้ยห่างกันไม่ได้เลยเนาะนะคะ ดูนะคะ
มามา ไอ้เจ๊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 
คุณป้าร้องนะคะน้องก็จะ
ไปเจ๊เจ๊เจ๊เอาเลย
<laughs> แมวไปไหนเลย <laughs> นี่นะคะ รีบกลับเลยนะคะได้ยินเสียงคุณป้าร้องนะคะ อืมนะคะ อ่ะเดินไป อืมนะคะ เอาไปหาคุณป้าหน่อยคิดถึงคุณป้าเลย ไปหาคุณป้าก่อน ไป ไปเลยอันนี้ไปให้เขากินด้วยพ่อเทกินเลยถุงหนึ่ง โอ้ย ดูนะคะ ดู ห่างกันไม่ถึงสิบนาทีเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะคิดถึงคุณป้ามากๆเลยนะคะดูนะคะ อืม ในในโทนไป นี่นะคะ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้กับน้องไอด้าแล้วก็ ทางทองเงินช้างไทยนะคะแม่แม่จ๋าฝากเลยนะคะฝากเข้ามาให้กำลังใจนะคะ ดูไม่ทานเลยนะคะ พ่อควานให้สับปะรดไม่ทานเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบการไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะขอบคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะกดติดตามให้กับช่องพังทองเงินช้างไทยด้วยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ